สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทายซิว่าวันนี้แพมใส่วิกผมทรงอะไร ทายไม่ถูกกันแน่ๆเลย ถ้าหลายๆคนเคยชินกับทรงนี้ก็จะบอกว่าน่าจะเป็นหน้าหวานพลัสหรือไม่ก็เป็นหน้าหวานแล้วแบบว่าเซตทรงตรงปลายให้เขากลายเป็นหน้าหวานพลัสอะไรประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆแพมอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะแพมนำเสนออันใหม่เลย นั่นก็คือเป็นวิกผมแท้ครึ่งหัวดัดลอนแล้วทำไฮไลท์แซมนะคะ เก๋ๆแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีไฮไลท์แซมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ถ้าแพมจะไปออกงาน แพมก็จะเซตผมนิดนึงเพื่อให้เขาแบบว่าคล้ายๆกับทรงหน้าหวานที่เป็นผมแท้เวลาเราเดินในงานก็จะสวยไปอีกแบบน่าจะหวานๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้เซ็กซี่สไตล์แบบสาวแบบผมดัดแล้วดูมี volume แบบฟาร่าฟาร่านิดนึงเราก็เซตให้เป็นหน้าหวานพลัสได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิกผมแท้ครึ่งหัวที่แพมอยากจะรีวิวให้ดูนะคะว่าวันนี้ความสำเร็จของแพมก็ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งซึ่งสามารถทำวิกผมแท้ให้เซตแล้วเป็นทรงแบบคล้ายๆหน้าหวานหน้าหวานพลัสได้แล้วนะคะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นดัดดิจิตอลไกลๆอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับการเซตทรงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากมี moment แบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นวิกผมที่เป็น เขาเรียกอะไร Limited Edition มากๆนะคะสำหรับวิกผมแท้ทรงนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ทัก inbox เข้ามาหาแพมได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย